รายการโหนกระแสในวันนี้ นำเสนอการพูดคุยกับอาจารย์บีคนตื่นธรรม ที่มาพูดถึงประเด็นร้อนหมอดูขโมยดวง ในสไตล์การพูดที่ดุดันและ hardcore โดยเป็นที่ชื่นชอบในหมู่คนรุ่นใหม่ อาจารย์เบียร์เปิดเผยเบื้องหลังวงการหมอดูที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ รวมถึงเล่าประสบการณ์ส่วนตัวในอดีต ที่เคยก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้ด้วยความตั้งใจจะช่วยเหลือผู้อื่น แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นการหลอกลวงเพื่อหาผลประโยชน์จากความเชื่อของผู้คน อาจารย์เบียร์เล่าว่า ในอดีตเคยผันตัวเองมาเป็นหมอดู โดยความตั้งใจแรกเริ่มคือการช่วยเหลือผู้คนผ่านการทำนายดวงชะตา แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆ กลับพบว่าเส้นทางนี้พาไปสู่การหาผลประโยชน์จากคนอื่น โดยใช้กลอุบายหลอกขายสินค้าและบริการต่างๆ พร้อมบวกกำไรสูงลิ่วตามความเชื่อของผู้ที่มาหาหมอดู อาจารย์ยังระบุเพิ่มเติมว่า เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความฉลาดของคน ยิ่งฉลาดน้อยก็ยิ่งเชื่อหมอดูมาก คนที่ไม่ฉลาดก็ยิ่งตกเป็นเหยื่อได้ง่าย อาจารย์บียังกล่าวถึงพฤติกรรมของคนที่ไปหาหมอดูว่า ส่วนใหญ่มักเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอและหวั่นไหว จึงพร้อมจะเชื่อในทุกสิ่งที่หมอดูทำนาย โดยเฉพาะเมื่อทำนายครั้งแรกแล้วถูกต้อง คนเหล่านี้จะเชื่อหมอดูอย่างไม่ลืมหูลืมตาต่อไป เวลาทำพิธีเสริมดวงแล้วเห็นผลสำเร็จ ผู้คนก็จะโยงไปว่าผลลัพธ์ที่ได้มาจากพิธีกรรม ทั้งที่ความจริงอาจเป็นเพราะสิ่งที่พวกเขาได้ลงมือทำเอง ในประเด็นที่มีคนกล่าวถึงอาการแปลกๆ หลังจากการทำพิธีเช่น อาการสั่น มือเย็น หรือเหงื่อออก อาจารย์เบียร์อธิบายว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การโดนของหรือเดรัจฉานวิชาแต่อย่างใด แต่มันเป็นผลจากความเครียดหรืออาการแพนิค ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ หนึ่งในประเด็นที่ฮือฮา คือการที่อาจารย์เบียร์ออกปากท้าหมอดูหรือใครก็ตามที่อ้างว่าใช้เดรัจฉานวิชาได้จริง ให้ลองทำของใส่ตนกลางรายการสดทันที อาจารย์กล่าวอย่างท้าทายว่า ถ้าทำได้จริง ขอให้ทำให้ล้มลงตอนนี้เลย เพื่อยืนยันว่าคำกล่าวอ้างเหล่านี้ไม่มีมูลความจริง และขอให้ประชาชนเลิกงมงายในเรื่องพวกนี้เสียที เมื่อถูกถามว่าทำไมหมอดูบางคนถึงทำนายเรื่องส่วนตัวได้อย่างแม่นยำ อาจารย์เบียร์ได้เปิดเผยว่า มีหลายวิธีที่หมอดูสามารถทำได้เช่น การหาข้อมูลของผู้มาดูดูมาก่อน หรือการใช้กลเม็ดในการทาย ซึ่งเคยเกิดขึ้นกับตัวอาจารย์เองในอดีต แต่คำถามสำคัญคือ รู้แล้วได้อะไร เพราะแม้จะรู้ว่าเรามีปัญหาหนี้สิน หรือป่วยเป็นโรคร้าย หมอดูก็ไม่ได้สามารถช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้จริง ประเด็นหนึ่งที่คนให้ความสนใจคือ การที่ดาราชื่อดังหลายคนไปหาหมอดูและอ้างว่าชีวิตดีขึ้น อาจารย์เบียร์ชี้ให้เห็นว่า ผู้คนเข้าใจผิดว่าดารารวยหรือมีงานดีๆ เพราะหมอดูช่วยดวงชะตา แต่ความจริงแล้ว ดาราเหล่านี้ต้องมีเงินหรือความสำเร็จมาก่อน ถึงจะสามารถไปใช้บริการหมอดูได้ ในตอนท้ายของการสนทนา อาจารย์เบียร์ได้ชี้ให้เห็นว่า การกล่าวโทษหมอดูอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ เพราะเหยื่อผู้เสียหายเองก็ต้องมีสติและไม่หลงงมงาย การที่คนไปดูดวงและใช้เงินทองไปมากมายก็เป็นผลจากการขาดสติ และไม่ยอมยึดถือหลักความเป็นจริง อาจารย์บีได้ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเกิดจากการกระทำของตัวเราเอง ไม่ใช่จากการเสริมดวงหรือพิธีกรรมใดๆ กรรมคือผลจากการกระทำที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การใช้ชีวิตและการปฏิบัติตน ทั้งหมดล้วนเป็นผลจากการกระทำของเราเอง